นะคนใต้เขาเริ่มไม่ยอมแล้วนะ มันก็จะตกที่นั่งลำบากก็เป็นบทเรียนนะครับว่า นะนะครับอย่าไปเล่นกับความรู้สึกอย่าไปเหยียดหยามคนใต้ นะคนใต้ไม่ยอมแล้วครับ ก็มีการขุดภาพของฝรั่งคนนี้นะครับที่เตะหมอเนี่ยนะ ก็ขับรถเร็วนะขับรถเร็วนะครับ ไม่สนใจใครนะครับ ขับรถแช่ขวาชูนิ้วกลาง ใส่รถพยาบาล แถมหัวหมอแจ้งความพรบคอม นะครับเออนะฮะตอนนี้ก็คืออาการหนักแล้ว นะคนภูเก็ตเขาก็จะรวมตัวกันพรุ่งนี้เช้า นะครับรวมตัวกันพรุ่งนี้เช้านะครับ นะที่ภูเก็ตนะครับอ่าดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีการขับไล่ ฝรั่งคนนี้ออกไปหรือไม่อย่างไรเขาบอก get out อืมใช้คำว่า get out นะฮะ นะครับเอาละครับเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าจะอยู่ภูเก็ตได้หรือไม่ นะครับแล้วก็จะมีการแซวกันเยอะแยะนะครับเขาบอกว่า แห่เช็คอินถ่ายรูปบันไดหาดภูเก็ต นะ นะนะครับเช็คอินกันใหญ่นะครับที่ว่าหมอเนี่ยฮะไปนั่งแล้วโดน โดนเตะด้านหลัง นะเขาบอกว่าจุดเช็คอินใหม่หาดภูเก็ต แต่ต้องระวังหลังต้องระวังหลังนะครับ นะตอนนี้กำลังดังเลยครับจุดเช็คอินใหม่ของจังหวัดภูเก็ตที่กำลังฮอตที่สุดในประเทศไทย ต้องระวังหลังด้วยอาจเกิดอุบัติเหตุคนสะดุดล้มอีกนะครับคนสะดุดล้มนะฮะ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะฮะก็ดูกันต่อไปนะครับเพราะว่ากระแส คนไทย ที่ถูกฝรั่งคนนี้เหยียดหยาม ด้วยถ้อยคำหยาบคาย ดูถูกว่าเป็นคนท้องถิ่น นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเป็นราวที่กำลังตามมาแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ในวันพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าก็คงจะเป็นข่าวดราม่า นะครับพรุ่งนี้คงจะเป็นข่าวดราม่าอยู่ในโซเชียลนะฮะเพราะว่ามันก็เริ่มมีคน นะรวมตัวกันแล้วว่าเก้าโมงเช้า จะไปทวงหาดคืน นะครับอืมนะ ทวงหาดคืนครับ นะจะเริ่มทวงทวงหาดคืนแล้วครับ นะครับแล้วก็อยากจะขับไล่ นะครับขับไล่ ฝรั่งบางคนออกไปจากภูเก็ตนะไม่ต้อนรับคนพวกนี้นะฮะเนี่ยคนไป นะไปเช็คอินกันเยอะแยะมากมายนะครับไปนั่งเช็คอินกันนะครับ ก็ระวังหลังเรื่องนี้นะครับนะครับก็เป็นเรื่องที่ ดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับพี่น้องครับอ่านะฮะ คือการที่ชาวต่างชาติเนี่ยมาอยู่ใน ประเทศไทย นะครับก็ต้องเคารพกฎหมายไทยเคารพคนไทยเคารพวัฒนธรรมของไทยนะไม่ใช่มาอยู่แล้วก็เตะคนไทยเหยียดหยามคนไทย พูดจาหยาบคายอยู่ไม่ได้หรอกครับ <coughs> นะคนไทยคงไม่ยอมอยู่ยากฮะ ปางชงปางช้างอะไรต่างๆนี่ก็คงจะต้องเดือดร้อนกันไป นะครับอ่านะ แล้วก็ทนายความของฝรั่งคนนี้ก็ทัวร์ลงนะ เมื่อเช้าดูข่าวทนายความคนนี้ก็เริ่มทัวร์ลงนะครับนะหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะทนายความทำไมไปช่วยคนผิดทนายความทำไมไม่ช่วยคนไทยทำไมไปช่วยคนที่รังแกคนไทยทนายความก็เริ่มเหนื่อยแล้วฮะถึงแม้จะออกมาบอกว่า นะเป็นการให้คำปรึกษากฎหมายตามมาตรฐานวิชาชีพ นะฮะแต่ว่าทนายนี่ก็ตอนนี้ก็ทัวร์ลงแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นการเป็นทนายความในคดีดังๆนะครับคดีอื้อฉาว นะคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนถ้าเราไปอยู่ข้างคนผิด นะหรือคนที่สังคมเขามองว่าผิดนี่ก็ลำบาก ทัวร์มันจะลงก็เหมือนกับคดีบ้านอากูทนายความอ่านะครับอ่าคู่กรณีโดนทัวร์ลงนะครับ ทัวร์ลงยับ นะโดยกล่าวหาว่าเป็นทนายความที่เห็นแก่เงินบ้างอะไรบ้างต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นทนายความคดีของอ่าฝรั่งที่เตะหมอผู้หญิงนะครับ ก็ทัวร์ลงเหมือนกัน นะก็ฝากไปยังน้องๆทนายความทั้งหลายนะครับที่จะช่วยเหลืออ่าฝรั่งที่ภูเก็ตก็ต้องระวังนะฮะ อันไหนผิดก็ผิดอันไหนถูกก็ถูกอย่าไปร่วมกันแถนะครับ <coughs> ถ้าเขาเตะก็คือเตะไม่ใช่ไปบอกว่าลื่นหกล้มเชื่อผมเถอะครับผมดูคลิปแล้วผมดูแล้วมันไม่ใช่การเตะครับมันเป็นการลื่นหกล้ม นะครับการพูดแบบนี้มันเท่ากับว่าไปร่วมกันปกป้อง คนที่กระทำความผิดหรือไม่เพราะฉะนั้นทนายความเป็นคนไทยนะครับ นะบรรพบุรุษเราเป็นคนไทยเราควรที่จะนะยืนอยู่ข้างคนไทยนะครับ เราจะไปเห็นแก่เงินแก่ทองค่าที่ปรึกษาค่าอะไรต่างๆนะฮะผมว่ามันจะไม่คุ้มกันนะครับน้องๆนะเพื่อนร่วมวิชาชีพนะครับเดี๋ยวนี้การทำคดีอะไรต่างๆนะครับถ้าเราไปช่วยคนผิดเนี่ยสังคมมันรับไม่ได้ นะฝรั่งถูกกล่าวอ้างว่าเตะหมอผู้หญิง แต่ทนายความกลับมานั่งแปลภาษาและก็บอกว่า นะจริงๆมันเป็นการลื่นหกล้มสะดุดล้มคือดูแล้วเนี่ยมันไม่เข้าท่าเข้าทางเพราะการสะดุดล้มหัวทิ่มหัวอะไรนะมันก็ต้องร้องโอ๊ยไอ้นี่มันแบบนะใช้คำหยาบคาย fuck you บ้าง get the fuck fuck อะไรต่างนะครับคำหยาบคายออกไปให้พ้นไปให้พ้น นะครับมันดูแล้วมันจะนะ นะนะครับนี่ตอนนี้นะครับเขาเขียนกันนะครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ จากใจคนภูเก็ตจากกระแสข่าวนะชายต่างชาติเตะแพทย์หญิงที่ชายหาดภูเก็ตทำให้คนในพื้นที่ได้ออกมาแสดงพลังไม่เห็นด้วย กับนายทุนและชาวต่างชาติที่มาครอบครองพื้นที่ชายหาดเป็นของส่วนตัว ชาวบ้านในพื้นที่ไม่สามารถไปเดินเล่นได้ และหนึ่งในคนในพื้นที่ได้โพสต์ข้อความในใจผ่าน เฟซบุ๊ก นะคือคุณกัญญารัตน์ นะเจ้าสกุลโดยระบุว่า เมื่อเจ้าบ้านหรือเจ้าของอ่าเมื่อเจ้าบ้านหรือคนท้องถิ่น เจ้าบ้านกลายเป็นพลเมืองชั้นสอง นะเมื่อคนภูเก็ตกลายเป็นพลเมืองชั้นสองอันนี้เป็นการโพสต์ของคนจังหวัดภูเก็ต ฉันเป็นคน local คนท้องถิ่นภูเก็ตภูมิใจในความเป็นคนภูเก็ตเสมอมาทำมาหากินอยู่ในวงการท่องเที่ยว ด้านให้บริการขายอาหารและอีกหลากหลายฉันยินดีแบ่งปันชายหาดอันแสนสวย ผู้คนยิ้มแย้มต้อนรับและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเสมอไม่ชอบการที่นักท่องเที่ยวถูกเอารัดเอาเปรียบ และไม่ชอบให้ชาวบ้านถูกเอารัดเอาเปรียบเหมือนกัน ความรู้สึกที่ความรู้สึกดีๆเหล่านี้เริ่มเสื่อมถอยเสื่อมเสื่อมถอย เมื่อเริ่มมีนักท่องเที่ยวแปลงกายเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และอีกมากมายหลายอาชีพเริ่มเข้ามากอบโกย นะครับจนหลายคนกลายเป็นมหาเศรษฐีจากการทำมาหากินโดยใช้ทรัพยากรของภูเก็ต นะ และเริ่มแปลงกายแสดงศักดาด้วยอำนาจเงินที่มีว่าตัวเองคือเจ้าของหาด นะครับเจ้าของเกาะพื้นที่ชายหาดสาธารณะ ทั้งหมดในภูเก็ต ค่อยๆถดถอยคนท้องถิ่นไม่มีสิทธิ์ลงไปเดินเล่นเดินผ่านเดินเที่ยวกลางเสื่อปิกนิกได้อีกต่อไป คนภูเก็ต อดทนกันมามากพอแล้ว เราใจดีกันมากแล้วจากคนพื้นที่ ทั่วโลกทั่วอาจจากคนพื้นที่ทั่วประเทศทั่วโลก เข้ามาหากินกอบโกยเริ่มต้นกัดกินบ่อนทำลายภูเก็ต ซ้ำร้ายคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคนไทยด้วยกัน ที่ลงมาหากินมีรายได้มีผัวจนมีหน้ามีตา กลับหันมาแว้งกัด เจ้าบ้านเพียงเพราะเปลี่ยนสถานะตัวเองใช้วาจาแทนเท้า ใช้วาจาแทนเท้าเหยียบหัวใจเจ้าบ้าน ถึงเวลาแล้วที่เจ้าหน้าที่ภาครัฐและเอกชน รวมถึงเจ้าบ้านคนโลคอล ที่จะต้องทวงคืนหาดสาธารณะมาไว้ให้ลูกหลานเราได้กลับไปกางเสื่อนอนปิกนิกกันได้หรือยัง ถึงเวลาตรวจสอบการ การทำมาหากินของชาวต่างชาติกันบ้างได้แล้วหรือยัง ถึงเวลาควบคุมคุณภาพนักท่องเที่ยว นะมาเที่ยวหรือมาทำลายภูเก็ต ทำไมเจ้าบ้านจึงกลายเป็นพลเมืองชั้นสอง ทำไมหน่วยงานต่างๆต้องอวยนักธุรกิจต่างชาติและที่สำคัญเขาดูถูกเราได้ เพราะใครหิวเงิน สวาปามกันจนอ้าปากกันไม่ขึ้น คืนชายหาดสาธารณะให้คนโลคอล นะครับ อันนี้ก็เป็นจากใจคนภูเก็ตนะครับนะเขียนไว้ใน เฟซบุ๊ก นะ กัญญารัตน์ เจ้าสกุลนะครับก็เห็นว่าเป็นบทความที่น่าสนใจ นะฮะจากใจคนภูเก็ตนะครับอันนี้ก็เป็นนะบทความที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่า นะนักลงทุนต่างๆเหล่านี้ตอนแรกๆก็มาเที่ยวตอนหลังก็มากอบโกย แล้วก็มาทำลายคนภูเก็ตมาเหยียดหยามนะมาร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐบางคน นะบุกรุกสถานที่มาทำมาหากินมาอะไรต่างๆนะจดและเหยียบย่ำคนภูเก็ต นะครับไม่ใช่มาท่องเที่ยวแล้วมาทำมาหากินแล้วก็มาประกาศศักดาข่มเหงคนพื้นที่ นะฮะ นะครับนะฮะพรุ่งนี้เขาก็ นะเอ่อเริ่มไม่ยอมกันแล้วนะครับนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ นะ โหดจังจังหวัดภูเก็ต นะอ่านะครับ เขาก็โพสต์นะครับสุดจัดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวภูเก็ต ใครไม่มาถือว่าพลาดอย่างแรงพี่น้องใครไปแล้วบ้างถ่ายรูปมาโชว์หน่อยนะครับตอนนี้ก็ นะพี่น้องประชาชนก็เป็นไงกำลังไปบริเวณที่หมอผู้หญิงโดนเตะด้านหลัง แล้วก็เก้าโมงเช้าพรุ่งนี้ทุกคนก็ไม่มีใครยอมแล้ว นะ นะ นะไม่มีใครยอมแล้วนะครับ ทั้งฝรั่งทั้งเมียฝรั่งพูดจาสามหาวเหยียดหยามคนไทย นะคนภูเก็ตก็ต้องการให้เขาเหล่านั้น ออกไปจากภูเก็ต นะครับนะนะฮะและบางคนก็โยงไปถึงนะครับเนี่ยนะคิดว่าเป็นคนจีนถ้าเป็นคนจีนแล้วจะเข้าไปเตะข้างหลังเขาใช่ไหม นะไปหาเรื่องกับคนจีนจีนอีกไปเหยียดหยามคนจีนอีก ผมว่าเดี๋ยว